วันนี้เมนูเสือร้องไห้ น้ำตาคงไหลน่าดู สำหรับเสือร้องไห้วันนี้ เขาบอกว่าเสือร้องไห้ออกมามันน่าอร่อย หั่นหั่นแล้วซอยซอยจิ้มกับแจ่วแล้วมันน่ากิน นี่แหละครับคือเสือร้องไห้ นะครับ เมียอยากกิน จัดไป กลิ่นมันหอมหวน และชวนยั่วใจ ไฟแดงๆ นี่แหละครับเขาเรียกว่าคิมแป้งแคมปิ้ง ที่บ้านตัวเอง ไฟกำลังแรง เดี๋ยวสีครับเดี๋ยวสี มองดีเลย ประมาณไหน เดี๋ยวต้องประมาณไหนประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า น้ำจิ้มมีทั้งรสขมและก็รสปกติ นี่ครับ เราจะมาชิมกัน กับเสือร้องไห้
อืม อืมไม่ได้
มีดก็คมคม อุปกรณ์ครบทุกอย่างยกเว้นมีด
น่าจะติดคอได้ โอ้ย ร้อน
ฟันไม่ดีก็ขออภัย เสือร้องไห้ วันนี้เมียก็เลยใส่ชุดเสือครับ โอ้โหย โดนของซะละวะ เมนูเด็ดๆ นะครับ แล้วก็ทำกันไปนิดๆ หน่อยๆ ความสุขของครอบครัว เมียอยากกินครับ ผมไม่เคยกินครับ เสือร้องไห้ เคยกินแต่สันคอหมูอะไรพวกนี้ หนึ่งเมนูของเรา